จ้าสาวอุดรพารวยสวัสดีตอนสายๆเนาะจ้ะ ถืกหวยกันบ่จ้าถืกหวยกันบ่จ้า หวยออกงามเนาะจ้ะสำหรับหวย งวดนี้เนาะออกงามคัก สาวอุดรสิมาต่องวดให้เด้อจ้ะสำหรับของปู่พิมายเนาะจ้ะคลิปนี้จะเป็นของปู่พิมายเนาะจ้ะ เพิ่นโชคดีอยู่ได้งวดบางหนึ่งหันสำหรับของปู่พิมายเนาะ เพิ่นถือสามโตโตดเด้อจ้ะของปู่พิมายเนาะ ของปู่พิมาย เพิ่นว่าหลานหลานเพิ่นเขียนให้เนาะจ้ะงวดนี้ สำหรับ เลขของปู่พิมายเนาะเพิ่นโทรมาเพิ่นไลน์มาหาสาวอุดรเนาะ เพิ่นได้ศูนย์ศูนย์หกเก้าบ่จ้ะ เพิ่นได้ตัวโตดอยู่ได้จ้ะของปู่พิมายเพิ่นว่าหลานเพิ่นเขียนให้เนาะ แล้วงวดนี้เพิ่นก็ให้ต่องวดแล้วเด้จ้ะหลานเพิ่นก็เขียนให้ต่องวดแล้วเนาะสำหรับของปู่พิมายเนาะจ้ะ ก็มาฟัง ปู่พิมายเพิ่นให้แนวทางเนาะจ้ะต่องวดเลยเนาะก็มาฟังแนวทางของปู่พิมายเพิ่นสิเว้า ให้ฟังเนาะจ้ะว่าหลานเพิ่นเขียนให้เนาะงวดนี้ก็ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวสิให้ฟังแนวทางของปู่พิมาย เนาะจ้ะ
หนึ่งหกเก้าป่ะจ้ะ
เขียนไว้แล้วนี่
จ้า เพิ่นได้หนึ่งหกเก้าป่ะจ้ะ
หนึ่งหกเก้า
ฟังปู่พิมายเว้าเนาะจ้ะ
เออหนึ่งหกเก้า ของ นอกเสียงตากู นอก
โอ้ที่ที่มาที่มาอันนั้นน้ำปูงวดก่อนน่ะบ่จ้ะ
อ่า
งวดก่อนเพิ่นให้ตัวใดจ้ะ
หันมันเขียนให้แม่มันเลยเขียนมาเดียวกันล่ะเขียนให้แม่มันเลย หน้ามันก็เขาทั้งคน เออ
อ๋อ
เออ ยก ยกพ่อกัน งวดว่ากัน
สัญญาณ สัญญาณก็บ่ค่อยดีเนาะจ้ะ
โยม
จ้า ได้ยินอยู่บ่จ้ะ สัญญาณสัญญาณมันบ่ดีไหมจ้ะ สัญญาณมันบ่ดีไหมจ้ะ
ได้ยินบ่
ได้ยินอยู่จ้ะสัญญาณมันบ่ดีไหมจ้ะ
ไอ้งวดว่าหันไม่เขียนให้หลวงตาศูนย์หกเก้า
เออศูนย์หกเก้าเนาะ
เออของหลวง เป็นของหลวงพ่อเหรอพอดีอ่ะ อ๋อ
สัญญาณบ่มีเนาะจ้ะ
ทำไมนี่พอเลยเขียน พออาบน้ำหมอกคนแล้วว่าเห็นเลขในน้ำมนต์ได้เขียนให้หนึ่งหกเก้า
โอ้จ้าจ้า
อืม ขึ้นว่าไอ้ผู้พิมพ์ไม้เด้อ
จ้าจ้า
เออขึ้นหัวมันเด้อผู้พิมพ์ไม้ไม่ได้อย่าโยมตะกอนเนี่ยพวกยูทูบเบอร์มาหาหลวงพ่อจากอุดรมาถึงสามช่องคนเด้อ
บ่จ้าจ้า
เออเบิกไอ้โอปอก็ไอ้เบิกทรัพย์แล้วก็ไอ้สาวสวัย
จ้า
แล้วแล้วแล้วก็มีไอ้นนทยาจริงๆลูกเลี้ยงละโทรมาถามหลวงพ่อเลย
จ้า
อืมวันนี้ก็ลูกสาวก็ได้โต๊ะได้สองตัวกัน
โอ้ใครจะจ้ะ
อืมสัญญาณบดีเนาะโยม
จ้าสัญญาณมันบ่ค่อยดี
โยมก็ไปบอกออกว่าเดี๋ยวหลวงพ่อจะส่งไปให้
จ้าจ้าจ้า
เออ เมื่อนั้นเออเมื่อนั้นหลวงพ่อว่าไปว่าจะให้ญาติโยมพอดีหลวงพ่อก็ยากยากพอดีเทพื้นปูนพื้นหยังกันแล้วแล้วอืมอืมเอาแค่นี้เนาะโยมเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เอาแค่นี้ละ
จ้าจ้า
จ้านั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์ระหว่างสาวอุดรกับปู่พิมายเนาะจ้ะเดี๋ยวรอรอมือวันหวยออกเนาะปู่พิมายเพิ่นสิให้อีกเนาะนี่เพิ่นให้แค่แนวทางหลานสาวเพิ่นให้เนาะจ้ะหลานสาวเพิ่นให้ต่องวดเนาะเพิ่นว่าเพิ่นรดน้ำมนต์หลานสาวเพิ่นเห็นในอ่างน้ำมนต์เนาะต่องวดเลยเด้อจ้ะหนึ่งหกเก้าเนาะจ้ะหนึ่งหกเก้าเพิ่นให้ต่องวดเลยเด้อจ้ะสำหรับของปู่พิมายเนาะปู่พิมายเพิ่นงวดก่อนหลานเพิ่นเขียนให้เพิ่นได้ศูนย์ศูนย์หกเก้าเนาะแต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นอาบน้ำมนต์เนาะอาบน้ำมนต์รดน้ำมนต์ให้หลานเพิ่นเนาะทำพิธีอ่างอยู่อ่างน้ำมนต์เนาะเพิ่นว่าหลานเพิ่นเห็นหนึ่งหกเก้าเด้อจ้ะปู่เพิ่นเคยเขียนให้อันศูนย์หกเก้างวดก่อนน่ะเนาะหลานสาวเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวสาวอุดรสิเอาลงให้เบิ่งเด้อจ้ะรูปหลานสาวเพิ่นเขียนให้แล้วก็รูปของปู่พิมายเพิ่นกำลังสร้างเนาะจ้ะวัดเพิ่นกำลังสร้างเพิ่นกำลังเทพื้นเทคานเทเอ้ยไอ้เทพื้นอันเปาะอันล้อมล้อมพระพุทธรูปเนาะจ้ะเทพื้นข้างลานวัดน่ะเนาะจ้ะเดี๋ยวสาวอุดรสิเอาให้ลงให้เบิ่งเนาะคนก็หลายหลายเพิ่นก็กำลังสร้างเนาะวัดเพิ่นงามงามเลยจ้ะเพิ่นส่งมาให้สาวอุดรเบิ่งเนาะงามจ้ะ สาวอุดร คันมีบุญก็สิได้ไปอยู่เนาะจ้ะ ถึงหวยงวดนี้ละสาวอุดรสิไปหาอยู่เด้อปู่พิมายเด้อ ให้สาวอุดรโศกหมานงวดนี้ละสิไปหาปู่พิมายอยู่ดอกคันถือเด้นี่งวดสิมาน่ะนะ งวดบางนึงสาวอุดรก็มักเจ็ดเนาะจ้ะแต่ว่าเน้นไปที่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดห้าเนาะจ้ะเลขเพิ่นออกเจ็ดหนึ่งทะเบียนรถสาวอุดรเนาะจ้ะ ก็บ่คิดว่ามันสิออกเจ็ดหนึ่งเนาะก็ซื้อแต่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดห้าเนาะจ้ะแต่ว่าถ้าวิ่งตัวเดียวสาวอุดรก็ว่าเจ็ดไปเลยเนาะงวดบางหนึ่งหั่นเนาะ แต่ว่างวดนี้รอเด้อจ้ะรอเลขวิ่งของ เลขวิ่งกทมเนาะจ้ะเข้าดีเดินดีเนาะงวดก่อนนั่นให้เป็นศูนย์งวดบางหนึ่งให้บางหนึ่งหันก็ให้เจ็ดเนาะจ้ะงวดก่อน งวดก่อนน่ะมันก็ออกศูนย์เจ็ดเพิ่นก็ว่าให้วิ่งที่ วิ่งที่ศูนย์เนาะมันก็ออกศูนย์เจ็ด งวดบางหนึ่งนี่เพิ่นว่าวิ่งเจ็ดเม็ดเดียวเนาะเลขของ เลขวิ่งกทมแม่จ้ะ เจ็ดเม็ดเดียวเนาะก็ออกอยู่ที่เจ็ดหนึ่งเนาะจ้ะ ของเพิ่นก็แม่นอยู่ได้สำหรับเลขวิ่งกทมเนาะจ้ะ รอติดตามเนาะจ้ะจาก สามสี่ วันสาวอุดรสิเอามาลงให้เนาะ มื้อนี้สาวอุดรก็สิลงให้เป็นของปู่พิมายก่อนเนาะจ้ะ ของปู่พิมายก็จะเป็นเลขหลานเพิ่นเขียนให้เนาะ ต่องวดเด้อจ้ะงวดก่อนเพิ่นเขียนให้ ศูนย์หกเก้างวดนี้เพิ่นเขียนให้หนึ่งหกเก้าเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่ อยู่อ่างน้ำมนต์เนาะปู่เพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์ แต่ว่าหลานเพิ่นเห็นอยู่ในอ่างน้ำมนต์น่ะหนึ่งหกเก้าเด้อจ้ะปู่เพิ่นเคยให้งวดก่อนเดี๋ยวสาวอุดรสิลงให้เบิ่งเนาะหลานสาวเพิ่นก็เป็นตาแพงตาแพงเนาะจ้ะ กำลัง อันนั้นเนาะเพิ่นก็เขียนให้งวดก่อนเพิ่นได้ ศูนย์หกเก้าเนาะถือตัวโตดอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่า มันบ่ค่อยชัดเนาะจ้ะสาวอุดร ก็ถามปู่เพิ่นเนาะปู่เพิ่นโทรมาบอกเนาะกันก็บ่ชัดปานใดเดียว ปู่เพิ่นว่ายังสิโทรมาให้แนวทางใหม่เนาะจ้ะก็รอเนาะจ้ะ รอปู่พิมายเด้อจ้ะ ของปู่พิมายโคราชเนาะจ้ะ ก็รอ ปู่พิมายว่าเดี๋ยวสิให้แนวทางเนาะเฮาก็รอเบิ่งเนาะจ้ะว่าเพิ่นสิเข้าบ่เนาะ แต่ว่างวดบางหนึ่งหันเพิ่นเข้าสามโตเพิ่นเด้อจ้ะหลานเพิ่นเขียนหลานเพิ่นเขียนให้เนาะงวดนี้ก็เขียนให้แล้วเด้อจ้ะหนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้าสำหรับ ของหลานปู่พิมายเด้อจ้ะ วัดเพิ่นก็งามงามสาวอุดรสิเอาลงให้เบิ่งนำเนาะจ้ะ วัดเพิ่นกำลังสร้าง พระพุทธรูปเพิ่นสร้างหลายอย่างเนาะจ้ะเป็น เป็นนางกวักเป็นหยังหลายอย่างเออก็งามเนาะสาวอุดรเห็นเพิ่นส่งมาให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวสาวอุดรสิส่งภาพเข้าให้เบิ่งเนาะจ้ะ เพิ่นกำลังสร้างเนาะเพิ่นกำลังเทปูนเทหยังอ้อมพระพุทธรูปแหม สาวอุดรแล้วงาม พระพุทธรูปที่เพิ่นสร้างน่ะก็งามงามแหมจ้ะ สำหรับ <coughs> ตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะของปู่พิมายเนาะก็รอเด้อจ้ะเพิ่นก็โศกเรื่อยๆอยู่เด้สำหรับปู่พิมายเนาะเพิ่นก็ว่า เอฟ ซี ก็ไปหาเพิ่นหลายคนอยู่เด้จ้ะแต่ว่าสาวอุดรน่ะบ่ได้ไปเด้อถ้าหมานงวดสิมาสิไปหาอยู่ดอกปู่พิมายโคราชเนาะจ้ะเพิ่นว่าอยู่โคราชเด้อโยมเพิ่นว่าเนาะก็ทักทายหาปู่ก็หลายงวดแล้วเนาะจ้ะแต่ว่าสาวอุดรบ่ได้ลงแนวทางให้เนาะงวดนี้สาวอุดรลงให้เป็นแนวทางพร้อมเด้อจ้ะของปู่พิมายเนาะก็อย่าลืมเด้อจ้ะสำหรับเลขวิ่งเนาะสำหรับเลขวิ่งเม็ดเดียวรอเลขวิ่งกทมเด้อจ้ะของเพิ่นวิ่งได้ดีวิ่งได้สวยเนาะเข่าตรงๆเลยของเลขวิ่งกทมเม็ดเดียวเลยเด้อจ้ะอีกจักสามสี่วันสาวอุดรสิรอสิลงช่องให้เนาะจ้ะสำหรับผู้ใดมีความฝันเด็ดๆแม่นๆเด้อจ้ะโทรมาหาสาวอุดรพารวยเด้อจ้ะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า ห้าเนาะจ้ะโทรมาเด้อจ้ะดีกว่าเฮาสิเก็บไว้ผู้เดียวเนาะจ้ะให้หมู่เขารวยนำเนาะจ้ะก็จะได้ค่าน้ำชากาแฟขนมนมเนยอยู่เด้อจ้ะโทรมาหาสาวอุดรเด้อสุดท้ายสาวอุดรพารวยก็เว้าหลายแล้วเนาะจ้ะก็รอเนาะจ้ะรอปู่พิมายก่อนเนาะสำหรับสุดท้ายนี้สาวอุดรพารวยก็ขอบคุณสวัสดีจ้า